นี่ปกติพวกพี่เล่นกันสุดๆนี่กี่ทุ่มอ่ะ
อืม ได้ยันถึงเช้าถ้าเป็นเกมซิงเกิล
ถ้า daily ไม่ได้ก็เป็น weekly ถ้า weekly ไม่ได้ก็เป็น ugly ก็ได้
งั้นเราไปเล่นโอเวอร์วอทกัน
ฮะ
ตามมาไม่มีเกม
โอ้
เออ
เออว่าผมยังไม่ อัปเดตอะ
We need to protect the biohazard container.
ช่างมัน
ไม่ปล่อยหนูไม่ใส่
เฮ้ย
หักแผ่นคนละครึ่งกับพี่ไอ้อะ
พอถึงช่วงอ่านแผนช่วงหนึ่งแม่งจะเกมค้างกลับมาเล่นใหม่
เหมือนกัน
อืม
ใครใครใคร ใคร
อืม
ใครหลบใคร
ใครอ่ะ
หลบ ยืนขวางประตู
แล้ว
ติดระเบิดไม่ได้
อืม
หนูป้องกันโจรอยู่นะ
5 seconds and counting. Op 4 has found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault.
เห็นไหมโดนเข้าไปในห้องเลยอะ หมีหลุด หมีหลุดแน่
งั้นผมมา
อืม
ๆหมีหลุดแน่ๆมันจะฆ่าหนูแล้วมันจะฆ่าหนูแล้ว
ห้องครัวห้องครัวเข้าแล้ว
ตัวการบินไทยรักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ
ไม่ได้ยิน
บักบักบักไป
โหเพื่อนเข้าอีกเยอะ
หนูตาย
สองคนสองคน
อืม
สามคน
อืม
ไม่มีใครมาข้างหลัง เหงาจุง
เชี่ยวอลแบงมาสัส
ฮัลโหลไม่มีใครมาเลยเหรอ
หนูมาค่ะ
เอา
ไม่ได้ยิน
ฝั่งตรงข้าม
อะไรนะ
Op 4 has spotted the biohazard container. Prevent further access. Stop the hostiles from securing the container. Prevent further access to the biohazard container.
ไอ้ เหี้ยแม่ง ยิบหาย ว่าอยู่เนี่ยเรา
โหล
Op 4 is securing the biohazard container.
อือหือ เฮียไม่ตาย
Intervene immediately.
โหล
One friendly operator remaining.
อะไรครับ
Attempting to secure the container.
โอ้
One Op 4 remaining.
ยัง
โอ้โหไม่น่าลุก
Mission failed.
โห เดือนอะไรขนาดนั้น <coughs> กระสุนเยอะ
บิดหลัง เออบิดแบบฉันนะ120 องศา <laughs>
นกว่ายน้
นกไม่ว่ายน้ำมีแต่ห่านที่ว่ายน้ำ
ำนกว่ายน้
ห่านมันก็นกเหรอวะ
อืม
หรอห่านเป็นนกเหรอ
เป็นสัตว์ปีก ทับปีกเหมือนกันไง
We need to protect the biohazard container.
แล้วมอสติมาเป็นอะไรอะ
Secure the room.
มอสติมาเป็น
ำมาซิโม่
จะเดือดอะไรกันขนาดนั้น
คนเดือดเถื่อนมอสติมา
มีทวิต
ไม่กลัว โดนทวิตทำอะไรของฉันไม่ได้
มันทำของฉันได้
ปล่อยมันไม่ใช่ของฉันอยู่แล้ว
10 seconds left.
มีใครปีกข้างหลังเลยเหรอ
5 seconds.
<laughs> โอเคกันหนูปิด
อีโบลาเนี่ย
มีสวาระ
Op 4 hasn't found the biohazard container.
อ่า มันรอจังหวะที่ หนูไม่ดี
They will attempt to locate it during the assault.
จริงๆด้วย
กำลังมา
เออตาย
ว่าจะใช่
To the moonlight ตอนนี้มีกี่โมง
เออ
Op 4 has spotted the biohazard container.
บักถอยขึ้นบันไดระวังนะใครอยู่ข้างบนอ่ะกิดล็อกด้วยกิดล็อก
โอ้ยที่มันหัว
กิดล็อกกับบัก
โอ้ย
ว้า พี่ยิงโดนทางวิทย์ตายแต่ว่าพี่ก็ตายด้วยนะ
เอ้ย what
Op 4 is securing the
the fuck มันเห็นได้ไง
เห็นไหม
biohazard container.
วะโอ้
ล่ะ
Intervene immediately.
ก็
อ่า
มีโดรนเข้ามาไงล่ะ
โอ้ยมันเข้าเยอะแล้วนะ ไม่เห็นว่ะ
เหี้ย
ว่า
Op 4 secured the container. Mission failed.
มาเยอะ แล้วหมุน ยิงหมุนมา หมุนนะ
แย่จัง
กูแล้วชอบใจพวกหมุน
พัดลมช้ามาก
คำพูดนี่ต้องได้จริงนี่ไปหมุนตัวที่เดินล็อกเลย
เออไปหมุนต่อในนรกอะ เจอพวกเราในนรกด้วยใช่ไหม
เออ
ทำบุญผสมบาปไป
ทำบุญผสมบ้า ใช่ คือแบบพูดอย่างกับเป็นเมนูการประกอบอาหารนะใช้คำว่าผสม
ผสมบาปลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
ทำบุญการกินบุญนี้เราต้องเทบาปเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
เออส่วนบุญอะเอาแค่หนึ่งช้อนชา
เออ ได้ได้
Locate the biohazard container.
แล้วก็ใส่น้ำมนต์ไปอีกครึ่งช้อน
อาหารมื้อนี้ถ้าจะกลมกล่อมต้องมีบุญตาวัดท่าไม้หนึ่งช้อนชา
ตายคือแม่ง คือตกแล้วนรกกันหมด
Good work. The biohazard container has been located.
ตรงนี้คือกูจะไม่แปลกใจกูจะไปยิ้มอยู่ข้างๆด้วยให้ตายด้วย
มันยิงกันเอง
ยิ้มขอยิ้มหวานหวาน
ยืนหันหน้ามายิ้ม
ไปยิ้มอยู่ข้างๆโคตรเก๋
หันหน้ามายิ้มเราเอง
เออเราเอง
สวัสดีตัวเอง สวัสดีตัวเองไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โดนอะไรมาล่ะ
แล้ว เราก็จะมาหาเหตุผลกันว่าเรามาที่นี่ได้ไง
เออ
หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะน่ะ
เออ
5,
เฮ้ยมันจะตั้งแต่กระโดดถีบทำบุญอันนั้น <laughs> มันจะรู้อะ
กระโดดกระโดดถีบพระ
ไม่ต้องฉัน
Container located.
โดนทีมพา
Location.
ระวัง <coughs> ข้างหลังไม่มีคน
อือฮึ
ตะโกนสิจะได้พูดคล่องๆแต่อย่าให้คอแตก
บอส
เออ
มันดักรอหนูอยู่
ข้างบนเหรอ
ตรงไหน
ข้างหน้า เลเซอร์นี่แจนเลย
มีรอยเท้าอ่ะหาแป๊บ บัณฑิตอยู่ข้างหน้า
โอ้โห พี่ต่อบอแบงค์
ลงไปละ
เชี่ยเกือบเหยียบกับดักบอส
อืม
ยิงแม่งไอ้สัส
ยังไม่เจาะเจาะให้หลบนะ จะมีตัวลมไม่แน่เลยอะระวังนะ
อืม
มาได้จริงๆ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
โอ้โหบัณฑิต
โอ้โทษพี่ไอ้
วัด
แม่งเอ้ย
มันสฟอดี
เอา เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกเธอจ
เมื่อกี้มันซ้อน
บนอยู่ข้างบน
ะ
หัวมาพอดี
นึกว่าบัณฑิตจริง ตายเร็วเกิน
Secure the container.
อ่า
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
ธรรมะสู้ๆ
อยู่นี่อยู่นี่นี่มอสซี่อยู่นี่
One OpFor remaining.
ระวังซีโฟ
มันปาไปแล้ว
จินระวังกับดักด้วยนะ เย็ดไม่ทันจ้า
อืม
Bio container secure.
วายไม่เข้าห้อง
ร้อยโอ้โห
เจ๊โค เฮ้ย
อันไหนน่ะทำมันโยกโยก
โยกซ้ายขวา
เตะคอโยกเลยสัตว์
ไปยิ้มข้างๆในนรก
มาแล้วปาด
ขอโยกในนรกต่อ
คอโยก
เฮ้ยชุดมอนฮันเจ๋งอะทำมา เท่
เนี่ยมีคนที่มีคอมมอนทันอยู่สองคนน่ะ
นนหันมีแต่ไม่ใช่ภาพนั้นนะ
ไอซ์บอล
อืม
อืม
สนุกนะ
รำคาญอะเกลียดไปฟาร์มของ
Find the biohazard container location.
เขา อยากตามหาเล่นฟาร์มซิมูเลเตอร์ก็เนี่ย
ก็ไม่เห็นจะเล่นกันต่อเลย
อะไรที่ยอดเยี่ยม พี่ยังเล่นอยู่ไม่เห็นกันเองนะ
เฮ้ยไม่จริงโกหก
เออ
บางทีพี่ก็เล่นอยู่สนุกจะตาย
แต่บนล่างเลย
ฟอกายอะเหรอ
ห้องเดิมค่ะ
ฟาร์ม ซิมูเลเตอร์
อ๋อฟาร์ม
ห้องเดิมมันนี่หว่า
Nicely done. The biohazard container has been located.
ฟาร์มเราเอาออกไปแล้ว
มีวอล์กแคเรียด้วย
มีคนใต้ดิน ใช้ลูกซองไข่ว่าแม่งดำๆ
อ๋อโหล
ดำๆทุกตัว
10 seconds to insertion.
อะไรวะ
หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะ
5 seconds.
มีคนมา
รถ SUV พุ่งชนเซเว่นอี
เอา
Biohazard
เลฟเว่นแบบทะลุไปเลยค่ะ
its location.
อะไรวะ
What the fuck
เห็นปะเห็นภาพปะ เดี๋ยวสปอน
เออ
ตกใจหมด
เอ็กคาลิเบอร์สิ
ไป
เอาดักอยู่ห้องคอนโทรล
เอามาต้องพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อน
ฮะ
แล้วเดี๋ยวทุกคนจะพูด Excalibur ตาม
ยังไม่ทันไร
<laughs>
ยังไม่ทันไร
ตายซะ
ยังไม่อะไรเลือดแตกไป เลือดแตกเป็นเห็บแล้วเนี่ย
โรบิ
อ้าวเฮียกูติด
กูโซเฟียนี่หว่า
นั่นเล็งมุมเดิม
บัณฑิต
คอโล่งเลย
อะไรติดติดนี่ออกหมดอ่ะ อุ้ย what the
เอาเอ็กคาลิเบอร์เร็ว
Excalibur
เต็มเป็นคนดับ
<laughs> พี่ต่อ
โอ้ยเยี่ยมแม่งเยี่ยมแม่งเยี่ยมแม่ง
บอดี้ตายบอดี้
ใครตาย Excalibur ด้วย
เออใครตายก่อน
เดี๋ยวนี้
มีดับอีกแล้วนะครับ
ตบกระบาลแยกนี่ที่อ่ะ
อ๋อไม่อยู่นี่หว่า
ว่า
เด็กโดดแถวพี่ต่อโดดขาหักเลยอะ
มันอยู่ไหนวะ
แล้วกูติด
ข้างบนข้างบนปะเมื่อกี้เราโดนฆ่าจากข้างบนอะ
ไม่ตัวที่มาข้างบนน่ะตายทำมันตายละ
ดำๆอะนะ
ฟอสอยู่ในห้อง จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋
พี่ต่อระวัง
โอ้ยเหี้ยแม่งตัวเด้เออ
อืม
อยู่ในห้องอยู่ในห้องเคน
โอ้ยก่อนเฮ้ยระเบิด
เอ้ยเอ้
เอ้
ย
ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเกือบเอ็กซ์คาลิเบอร์แล้ว
เฮ้ย
เอ้
นะ
ย
<laughs>
โก้โก้ โหรอควันมากันเราจะระเบิด
นี่ระเบิดควันนะระเบิดควัน
ไฟปาระเบิดควัน
ขอแถบลองนะระเบิดควัน
อันนี้
ไม่เห็นเลย
เอ้
ผมเลือดแต่น้อยผมลืม
ย
รอก่อนพี่ต่อ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ใครตายเอ็กซ์คาลิเบอร์เดี๋ยวนี้เลย
เอ็ก เอ็กซ์คาลิบา
เอ็กซ์คาลิเบอร์เดี๋ยวนี้เลย
ไอ้นี่จะร้องนั่นแหละโอ้โหเอ็กซ์
เคนเร็ว
คาลิเบอร์
เอ็กซ์คาลิเบอร์เลย
เป็นตะโกนเอ็กซ์คาลิเบอร์
เร็วเร็ว เขาตะโกนกันทุกคนแล้วเนี่ย
เคปิดประตูบ้านก่อน
เคนบอกเกรงใจคนข้างบ้าน
เก เก่งใจคนข้างบ้าน ที่มันคืออะไรอย่างวะ
ไม่รู้ตลกดิ
คือวิธี
<laughs> มึงเอาสวิตช์ตกคม
บอย
นี่ที่เอ็กคาลิเบอร์
เคย มันยิงคือแบบกะจะเอาปืนระเบิดยิง
นี่ไงพี่ต่อเรามีบอลเด็ดแล้ว จิมมี่
มอมอเด็ก โอ้โหคาเลนบัตออดบัตอาเธอร์เนี่ย
<laughs>
โอ้โห
You need to locate the biohazard container.
ค่า รักษาแพงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
รักษาหมา คือแบบหมาไม่ได้ป่วยนะแค่แบบว่าค่าที่พัก ค่าทำแผลใส่เฝือก
เจ๊เจ๊อยู่ชั้นล่างสุดเลย
มันแม่ง 30,000 กว่า
คาโก้
ถ้าเราชนะเราจะเอ็กคาลิเบอร์
บาท
ไม่
ไม่
ทำไม
เจ็บคอ
เก่งใจ
ฉันดูดบุหรี่ด้วย
เออ
อย่าตูดสิ
ไม่ดูดไม่ได้
เย้เย้ฉันเอา
อ่ะนี่ฉันต้อง เลิกคบกับคุณจิมมี่แล้วเนี่ย
อ่า อวบมา
ไม่ชอบคนดูดบุหรี่
ไม่ชอบปอดไม่ดี
Insertion in 5 seconds.
เออ
ไม่แต่เวลาจิมมี่สูบจิมมี่ไม่
Location of biohazard container unknown.
ได้มาสูบใกล้ๆนะจิมมี่ไปสูบไกลอ่ะ
Clear to engage.
ไปสูบไกลแต่ก็ยังสูบ
ปกติทุกคนเขาต้องไปสูบใจอยู่แล้ว
มีมารยาท
รู้จักนิทานในม่านหมอกไหม
ไม่
อ่ะ
มี ของมิว
เราจะเจาะบนไง หรือจะบุกหลังระเบิดกำแพงให้เป็นรู
เป็นวงกลม
น่าจะเป็น
ได้หมด
ถ้าเดินเข้าไป
น่าจะเป็นงั้นว่ะเฮ้ยฉันว่าฉันตามโลบิดไปดีกว่า
ให้ทำมาแป๊บนึง
ฟรีฟอร์
มีเอลาอยู่ข้างบน
แต่วะ
เอลาหนีไปละ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ติดนี้
ผมไม่ยิงสวนมา
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยจอนี่
โอ๊ยเอสคาลิ
ทำไม ไม่รู้ทำไมอยู่ตรงนั้นนึกว่าอยู่ตรงกลางคือมีอย่างนี้เลย
พี่ต่อดูขวาไว้ ผมพี่ต่อเล่นซอง
ทำไมกลายเป็นกบแห้งเลย
บายหนึ่ง
ใช่เอลาหรือใครวะ
พี่ต่อผมดูกล้องห้องให้ เดี๋ยวผมบอกอุ้ยดิดมิ้วไอ้บ้าเลย อ้าวแล้วกูบาอะไรกูเนี่ย
คาลิเบอร์
ข้างหลัง
เฮ้ย
ฉันเองฉันเอง
อ๋อมันไม่แตกนี่หว่า
ทีโฟ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมีใครตายแล้ว
มีคนอินเจอ
ไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยว
พี่ต่อไง
เอสคาลิเบอร์ เดี๋ยวตะโกนเอ็กซ์คาลิเบอร์ให้
ยาจีนโคตรเยอะ
มียาจีนอยู่แถวนั้นอะ
ยิงละยิงไปละ
ข้างที่พี่ปานั่น
Op 4 last stop standing. Biohazard container located.
นี่ไงใคร จะจีนอยู่ล่างนี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่
เอ้ยมันนอนมันนอนมันนอนอยู่ขวาขวาล่างขวาล่าง
เออนั่นแหละไม่กันตีแบ็คมาด้วยไอ้ตีแบ็คมันตีแบ็ค
โทษโทษจิมมี่เข้าจิมมี่
ไม่หมุน หมุนแม่งไงสัตว์
<laughs>
ดูชุดกูด้วยสัตว์ จะมาหมุนต่อหน้าแม่กู
ต่อพังแล้ว
พีค
คือแบบคืนนี้พี่ต่อละเมอหัวเราะทั้งคืนอะ
เอ้
พี่ต่อหัวเราะจนปอดจะแตกเอา
ย
ถ้าจิมมี่ได้เพลงแต่เกมมันจะหามันทีเพราะอีโมนิก้ามันหมุน
สงสาร